เอาละครับ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับรายการ FAN DELUXE อีกครั้งนะครับผม ในรอบนี้ก็คือรอบ แปด คนสุดท้ายนะฮะ ระหว่างคุณดีโอแล้วก็คุณไลซ์ครับผม คุณดีโอเนี่ยเล่นตัวละครเป็นอูลาลาครับ ส่วนทางคุณไลซ์นะฮะเล่นเป็นน้องหัวส้มนะฮะ โอเค เริ่มกันเป่ายิงฉุบกันเรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็เปลี่ยนมือกันเรียบร้อยนะฮะ ฝั่งคุณดีโอเรียบร้อยแล้วนะฮะ เหมือนทางคุณไลซ์นะฮะจะคิดหนักพอตัวนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนมือกันเรียบร้อยนะ ตัวเริ่มเปิดมาเป็นเอวาสองคนเหมือนกันครับผม ทางคุณดีโอนะทิ้งเป็นการ์ดเกรดหนึ่งฮะ ride เป็น ride line เกรดหนึ่งของคุกครับผม skill ครับผม เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามครับนำการ์ดออเดอร์คุกหนึ่งใบขึ้นมือฮะ แล้วก็ set order ครับผม โดยการจ่าย cost ในการ rest van ครับผม skill ครับผมของออเดอร์คุกฮะชาร์จไปสามใบ trigger ทุกดอกครับผมจังหวะนี้ ก็เข้าสู่ช่วง Battle Phase และ End Phase ครับผม ต่อมานะฮะเข้าสู่ turn ของคุณไลซ์ครับผม ดูเหมือนว่าจะเลือกทิ้งได้คิดหนักเหมือนกันนะฮะ ทิ้งเป็นกอซิล่าครับผม skill ครับผม เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนำ order research order ขึ้นมือครับผมจากกอง แล้วก็ skill เกรดศูนย์ครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูก ride โดยเอวาเกรดหนึ่งครับนำจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม แล้วก็ set order เป็นเกรดหนึ่งเข้าสู่ช่วง Battle Phase นะ บุกแบบไม่รีรอใครครับผม โจมตี vanguard ไป ทางคุณดีโอเลือกที่จะไม่ป้องกันครับผม ทางคุณไลซ์ได้เช็คเจอ heal trigger ครับ พลังให้ vanguard ไปฮะ ถือว่าเปิดมาก็โอเคอยู่ฮะ จะได้มีการ์ดในรอบหลังๆด้วยนะฮะ ทางคุณดีโอนะ damage check ค่อนข้างน่าเสียดายนะ ตก damage แรกเป็น perfect guard นะ เข้าสู่ turn ของคุณดีโอฮะ คุณดีโอนะ ทิ้งไปครับผม และ ride เป็น ride line เกรดสองของคุกครับผม skill ครับขอหนึ่งใบจากบนมือของฝั่งตรงข้ามเข้าคุกครับ เลือกเป็นกอซิล่าไปนะ เข้าสู่ช่วง Battle Phase แล้วก็โจมตีใส่ vanguard ครับผม
ドライブチェック。クリティカルトリ
แล้วก็ drive check ดอกแรกไปฮะ เป็น Critical Trigger นะ ถือว่า wave แรกถือว่าเปิดมาได้สวยนะ ที่ Critical Trigger นะทำให้ฝั่งตรงข้ามนะ ทางคุณไลซ์โดนไปสอง damage ครับผม damage แรกครับผมเป็นมอนเกตหนึ่งของไคจูฮะ แล้วใบที่สองครับ เป็น Critical Trigger นะ ถือว่าปิด turn ได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคุณไลนะ เพราะเป็น Critical Trigger นะ อย่างน้อยเป็น draw หรือเป็น heal ก็ยังช่วยในเกมรับได้ดีกว่านะ เข้าสู่ turn ของคุณไลซ์ครับผม ทางคุณไลนะ ride เป็นเกรดสองของเอวาครับผม skill ทำงานครับเหมือนเกรดหนึ่งครับผมเมื่อ ride ทับ ride line เกรดหนึ่งนะ และนำออเดอร์นะ Research Order ขึ้นมือนะฮะถ้า ride เกรดหนึ่ง ถ้า ride ทับเกรดหนึ่งแล้วก็ set order ครับผมเป็น order Research Order เกรดหนึ่งครับผมเท่ากับว่า turn หน้ามีการันตีสามใบแน่นอนครับผมเพราะหยิบตัวเกรดสามไปอะ และก็โจมตีไปครับ drive check เป็น Research Order นะ ถือว่า Research Order ค่อนข้างเต็มมืออยู่พอตัวนะฮะ สองใบอะ ทางคุณดีโอ damage check ครับผมเป็น Perfect Guard แหมถือว่าเปิดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับคุณดีโอนะที่ damage เป็น Perfect Guard สองใบติดนะ เข้าสู่ turn ของคุณดีโอนะทิ้งการ์ดเป็น Critical Trigger นะแล้วก็ลงเซรัสไว้ออกมาครับผม ride เป็นเซรัสไว้และก็ call ครับผม การ์ดใบนี้บอกว่า soul blast หนึ่งครับขอการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดฝั่งตรงข้ามเข้าคุกครับผม แล้วก็ call อีกใบอะเหมือนเดิมครับผม นอกจากจะขอการ์ดใบบนสุดแล้วยังบวกให้ตัวเอง ห้าพัน ด้วยฮะ
パワープラス。
แล้วก็ call เป็นหุ่นเกรดหนึ่งครับผม แล้วก็ใช้ skill เพื่อเอาจั่วนะ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งจริงๆสามารถขอ rear ฝั่งตรงข้ามเข้าคุกได้แต่ไม่มีครับผมหลังจากนั้นก็ได้จั่วครับ จะมีหรือไม่มีก็ช่างฮะก็ได้จั่วเหมือนกันแล้วก็ให้ vanguard เปิดไปครับผมมีคุกสามใบมี drive สามใบครับผมใบแรกครับผม ไม่มี trigger ครับผมถือว่าเช็คได้ใบดีอยู่นะและใบที่สองเป็น Perfect Guard ครับผม
ドライブチェック。
และใบสุดท้ายครับ ไม่มี trigger ครับผม ถือว่า drive check ค่อนข้างบอดพอตัวฮะ ทางคุณไลส์ครับผม damage check เป็น heal trigger นะฮะถือว่า damage แรกได้สวยครับผมเพราะว่าช่วยในการรับได้ดีมากเลยฮะเพราะว่าได้ heal หนึ่ง damage ทำให้ตัวเองยืน สองหมื่น ด้วยนะ ทำให้โจมตีเข้าได้อีกแค่ wave เดียวนะก็คือ wave นี้
ノーガード。
ทางคุณไลส์เลือกที่จะไม่ป้องกันฮะแล้วก็รับ damage ที่สามไปฮะเป็น draw trigger ครับผมถือว่าโชคดีพอตัวนะ นอกจากจะได้ heal แล้วยังได้ draw ในการปิด turn แล้วก็ได้จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบด้วยนะ
エンドスタンドアンドドロー。
เข้าสู่ turn คุณไลส์ครับผม ทางคุณไลส์ ride เป็นเอวาครับผม
セットオーダー。
แล้วก็ set order เกรดสามไปครับผม skill order เกรดสามบอกว่าเมื่อเซตครับผม เปิด ห้าใบนะแล้วก็ call หนึ่งใบนะลงช่อง rear guard นะ
スペリオルコール。
ที่น่าจะต้องติดเอ่อ Glitter ด้วยนะ skill ของตัวนี้ครับเมื่อลงมาจากความสามารถ critical บวกหนึ่งครับผม Obscudeid เกรดสาม แล้วก็ skill ของเอวาครับผม blast หนึ่ง แล้วก็ดู top สามใบครับเลือกหนึ่งใบขึ้นมือนะฮะและที่เหลือเอาไว้ใต้กล่อง เนื่องจาก skill นี้นะไม่ต้องแสดงให้ฝ่ายตรงข้ามก็นำเอาขึ้นมือเลยนะ โดยไม่ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นนะ ถือว่าช่วยในทั้งเกมรับและเกมบุกได้ดีนะ นอกจากนั้นก็บวกให้เอวาอีก ห้าพัน ครับผม
スキル発動。
skill ของคุกฮะ ทางคุณไลซ์ใช้ skill ของคุกในการจ่าย counter blast ฮะหนึ่งใบเพื่อ call เพื่อนออกมาสองใบจากคุกครับผม เป็นการประกันตัวนั่นเองสองใบ
スペリオルコール。スキル発動しちゃ
และ skill ของ
おう。
Obscudeid นะฮะ
クリティカルプラス。
บอกว่าเมื่อลงมาจากความสามารถเหมือนกันนะฮะ ก็บวก critical ให้กับตัวเองนะหนึ่ง cri จนจบ turn ครับผม ถือว่าเป็นการที่แก้ทางคุกได้นะ เพราะว่า call จากคุกก็ call จากความสามารถเหมือนกันก็เลยได้ critical ไปด้วยครับผม skill ของ Obscudeid นะเมื่อโจมตีครับผม มี Research Order สามใบตัวเองบวกหมื่นครับผม เป็น สองหมื่นสามพัน นะ กดดันมากๆครับสอง critical นะ ทางคุณดีโอนะฮะ Intercept ด้วย สาม ใบครับผม Intercept และป้องกันนะบนมืออีกหนึ่งใบ Intercept สองใบ บนมืออีกหนึ่งใบนะ เป็น หมื่นห้าพัน นะ ปัดเศษได้พอดีครับผม
ヴァンガードにアタック。
wave ต่อไปนะฮะ ทางคุณไลท์นะฮะ ให้เอวาโจมตีใส่ Vanguard ครับผม ที่ สองหมื่นหกพัน นะฮะ skill ของเอวาครับผม เมื่อโจมตีครับ counter blast หนึ่ง soul หนึ่งฮะ call การ์ดติด Glitter นะฮะ จากกองการ์ดที่เป็น Obscudeid นะ ลงช่อง rear guard ได้ครับผม
スペリオルコール。
ซึ่งถ้ามองจากเกมตอนนี้ก็คือทางคุณไลท์สามารถทับได้ สี่ wave ครับผม skill ของ Obscudeid นะเหมือนเดิมครับผม เมื่อลงมาจากความสามารถตัวเองบวกหนึ่ง cri ครับผม
ノーガードです。ドライブチェック。
ทางคุณดีโอไม่ป้องกันครับผม
ドロートリガー。
คุณไลท์ได้เช็คเจอ draw trigger ครับผม
プラス。
บวกพลังให้ Obscudeid ที่เพิ่ง call ลงมาครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบนะ และใบที่สองครับ ได้ตัวของไคจูครับผม ถือว่าได้เช็คค่อนข้างโอเคนะ นอกจากจะบวกพลังได้แล้วก็ได้การ์ดหนึ่งใบบนมือเพื่อเอามาทำเกมรับกับเกมบุกใน turn ต่อๆไปได้ฮะ ทางคุณดีโอนะ damage check ค่อนข้างน่าเสียดายครับ ได้ heal trigger ไปแต่ว่าทางคุณไลซ์มี damage มากกว่านะ ก็เลย heal ไม่ได้นะ
ヴァンガードにアタック。
ต่อมานะฮะทางคุณไลซ์ให้ Obscudeid นะ
プラス。
ที่ไม่ได้บวกพลังไปนะโจมตีที่ สองหมื่นสามพัน ครับผม ทางคุณดีโอป้องกันได้ง่ายครับผม เพราะว่าตัวนี้ยืนแค่ สองหมื่นสามพัน และตัวเองได้ heal trigger ช่วยนะฮะ
ヴァンガードにアタック。
แล้วก็ให้ Obscudeid อีกตัวหนึ่งโจมตีครับผม ตัวนี้บวกหมื่นไปจะโจมตีอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ครับผม ถ้ารับก็ยากครับผม คุณดีโอก็เลยป้องกันไปนะ ทำให้ turn นี้นะ รับ dam สูงสุดไปที่ สาม damage หยุดอยู่ที่ สาม damage เข้า turn ของคุณดีโอฮะ ride เป็นเซรัสเพียวไลท์ครับผม skill ของเซรัสเพียวไลท์ก็คือเมื่อลงมาที่ช่อง vanguard blast หนึ่งฮะ นำเซรัสไว้นะ การ์ดที่ติดเซรัสจากใน soul หรือว่าบนมือนะ ลง drop zone ทำให้ขอ rear guard ฝั่งตรงข้ามได้สองใบนะ soul สองใบ แล้วก็บนมือสองใบนะ แต่จะเป็นการช่วย ให้ทาง Obscudeid กด skill ได้ง่ายครับผม เพราะว่าขอแค่ blast เดียวก็ call Obscudeid ได้สองใบเลยนะ มีทั้งข้อดีกับข้อเสียนะ เวลาคุกนะเจอเอวาครับผม
スキル発動。
แล้วก็ใช้ skill ครับ เพื่อเอาจั่วครับผม blast หนึ่ง soul หนึ่งได้จั่วการ์ดหนึ่งใบอะ
コール。
แล้วก็ call ครับผม การ์ดใบนี้บอกว่าเมื่อเห็นการ์ดลง
発動。
จากความสามารถคุกครับ ปัดพลังลง ห้าพัน ครับผม ส่วนตัวนี้ครับผม เมื่อลงมาขอมือฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบฮะ
終了。
เพื่อเอาไปที่คุกแล้วฝั่งตรงข้ามได้จั่วคืนหนึ่งฮะ skill ของเซรัสไว้บวก power ห้าพัน ต่อจำนวนการ์ดในคุกทุกๆสองใบนะ ตอนนี้มีแปดใบเท่ากับปัดไป สองหมื่น ครับผม ทางคุณไลซ์ป้องกันด้วย Blitz Order ครับผม เนื่องจากฝั่งตรงข้าม มีความสามารถ triple drive นะตรง vanguard จึงสามารถใช้โดยไม่ต้องจ่ายคอร์ดได้ครับผม
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
ได้สามใบฮะ คุณดีโอได้ Critical Trigger นะ โยน Critical ทั้งหมดนะ ให้กับข้างครับผม ข้างกองนะ ตัวนั้นจะโจมตีไปเต็มที่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะ ค่อนข้างแรงน่าดูครับผม
ガードに
ต่อไปก็ให้ rear guard ทางด้านซ้ายโจมตีครับที่ สามหมื่นห้าพัน ครับ ดูเหมือนว่าถ้าป้องกันไปแบบนี้นะ ถ้าปล่อยไปแบบนี้ เท่ากับว่าอีกข้างน่าจะป้องกันอย่างแน่นอนนะ ที่ สี่หมื่นแปดพัน ทางคุณไลซ์นะฮะ จะป้องกันด้วยอะไรครับผม ทางคุณไลท์ปา Perfect Guard มาครับผม และทิ้งการ์ดครับผมเป็นไคจูเกรดศูนย์เอเกรดหนึ่งครับผม ถือว่าตั้งรับได้บุดหวิดนะฮะ เข้าสู่ turn คุณไลท์ครับผม ทางคุณไลท์นะ ride เป็นเอวาครับผม persona ride และ set order ครับผม แล้วก็กด skill ทันทีครับผม เอาตัวเองเข้า soul หยิบออฟสกูเดตใน drop นะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีครับผม และเขาจะชาร์จหนึ่งใบอะ ตอนนี้มี dam ให้เล่นสามใบครับผม เขาจะทำอะไรกันแน่นะ เขากด skill ของเอวาก่อนครับผม เปิดหนึ่งใบต่อจำนวนออเดอร์ครับผม เปิดได้สามใบ หยิบหนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือใต้กล่อง และปัดเอวาขึ้น ห้าพัน ฮะ
パワープラス。
เท่ากับว่าเอวาตอนนี้จะเป็น สองหมื่นแปดพัน ฮะ
スキル発動しちゃおう。
และกด skill คุกต่อครับผม บาสหนึ่งครับ call การ์ดจากคุกได้สองใบครับผม การ์ดที่ทางคุณไลซ์จะ call นั้นก็คือ
スペリオルコール。
call เป็นออฟสกูเดตแล้วก็ก็ซิล่านะฮะ
クリティカルプラス。
skill ของออฟสกูเดต call จากความสามารถนะ critical ตัวเองเพิ่มขึ้นหนึ่งนะ skill ของน้องคนนี้ครับผม เมื่อเห็นการ์ด call จากคุกปัด power ของการ์ดใบนั้นลง ห้าพัน ครับ
スキル発動。
และกด skill คุกอีกรอบครับผม รอบนี้จ่าย soul blast ฮะ เท่ากับว่าจะ call ได้แค่ตัวเดียวฮะ
スペリオルコール。
call เป็นน้องไคจูเกตหนึ่งครับผม skill เมื่อลงมาเขาจะใช้หรือไม่นะ skill ไคจูไม่ใช้ครับผม เผื่อใครสงสัยนะว่า skill ไคจูคืออะไรนะ น้องไคจูตัวนั้นนะเมื่อลงมาสามารถ soul blast สองใบ ถ้า van เป็น Glitter หรือว่าเป็นไคจูนะ ติดไคจูในชื่อการ์ดหรือ monster นั่นเองจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบอะแล้วก็ถ้ามี Research Order บนสนามนะสามใบตัวเองปัด power เพิ่มขึ้น ห้าพันนะ
クリティカルプラス。スキル発動。ヴァンガードにアタック。
หรือว่ามันต้องเป็นชื่อเหมือนกัน หรือว่าต้องเป็นออเดอร์ของไคจู อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
プラス。
หลังจากนั้นก็ call ออฟสกูเดตมานะ โดนปัดลง ห้าพัน แล้วก็โจมตีครับผม อ๋อ มันเพิ่มอยู่ ลืมไปว่าโดนปัดลง ห้าพัน นั่นเอง
ノーガードです。
แล้วก็ให้ออฟสกูเดตนะ ทางคุณดีโอเลือกที่จะไม่ป้องกันนะ damage ใบแรกครับผม ไม่มี trigger ฮะ และใบที่สองครับ ก็ไม่มี trigger นะ ถือว่าลำบากพอตัวนะ เพราะว่า turn ที่แล้วนะเช็คได้ trig เดียวนะ แล้ว damage check ใน turn นี้ก็สะอาดมากๆครับผม แล้วก็ให้ vanguard โจมตีไปที่ สามหมื่นหนึ่งพัน ครับ skill ของเอวาครับผมเมื่อโจมตี blast หนึ่ง soul หนึ่งครับ call ออฟสกูเดตจากกองหรือว่าจากมือครับ ลงช่อง rear guard ได้ จะ call เป็นออฟสกูเดตใบไหนนะ call เป็นออฟสกูเดตเกรดสองครับผม skill ออฟสกูเดตเกรดสองบอกว่าเมื่อลงมาจากความสามารถครับผม ตัวเองจะโจมตีแถวหน้าทั้งหมดครับผม แล้วก็เอ่อเหมือนว่าจะปัดตัวเอง ห้าพัน ด้วยนะ shield เอ้ยปัดตัวเอง shield เพิ่มขึ้น ห้าพัน แล้วก็ power เพิ่มขึ้น ห้าพัน นะ ทางคุณดีโอนะ รู้แบบนั้นนะ ก็เลยป้องกันและ intercept ไปเลยนะ
ドライブチェック。よし、ドロートリガー。
แต่ว่านะ เจอ draw trigger ไปแบบนี้ครับ เท่ากับว่า damage นะ เข้าครับผม และ damage check ครับ
ダメージチェック。
ไม่มี trigger ครับผม
จี จี ครับ
เท่ากับว่าผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปก็คือคุณไลซ์ครับผม
จีจีครับจีจี
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ